ลกหญ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่นาใหม่ มีดำอยู่แปลงหนึ่งนะคะเยอะค่ะ อันนี้จะเป็นขอบคลองอะนะคะ คลองที่จะลงไปที่ห้วยค่ะ นี่ค่ะ เราทำถนน ล้อตามคลองค่ะ เมื่อก่อนมีกอไผ่นะคะ ตรงนี้เราก็เอากอไผ่ออก ให้รถมาจกอะค่ะ นะคะ ข้างล่างมีปลูกบวบด้วย มีบวบอยู่ค่ะ มีบวบยังเล็กๆอยู่นะคะ เมื่อก่อนจะลงตรงนี้อะนะคะ ดีตอนนี้ก็วัชพืชเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้รูหนูอันนี้จะเป็นองุ่นป่าสวยๆค่ะ ขึ้นเต็มเลย มีบวบด้วยก็คงจะกินไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันขึ้นสูง ข้าวนาหวาน เหมือนฝนจะตกฟ้าร้อง แปลงนี้ไม่งามเลยค่ะ ตอนนี้ตัดหญ้าค่ะ สงสัยเมื่อวานเมื่อก่อนนี้มาตัดหญ้า มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นคลองค่ะจริงๆก็จะมีที่เข้าไปข้างในนะคะ แต่ว่าเราไม่ตัดเพราะว่าถ้าตัดเยอะนะคะ น้ำมาดินจะเซาะกอไผ่โดนไฟไหม้ค่ะ ผ่านมาหนึ่งปีแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองเราจะทำถนนเลียบคลองอ่ะนะคะ มาจากตรงโน้น แล้วก็ไปตรงนี้ ที่ของเราจนถึงต้นมะม่วงอะนะคะ หญ้าประเภทนี้อะนะคะ มีที่ตรงนี้ที่ที่เรายังไม่ได้ไม่ได้ทำถนนตัดมานะคะ ไปถึงตรงโน้นแล้วก็ไปขึ้นไปตรงสวนนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ พอเดินได้ ตรงนี้จะเป็นท่อท่อน้ำค่ะ ข้าวไม่เกิดไม่งามเลย ดอกสวยมากเลยค่ะ น้ำเยอะนะคะตะกี้ลงไป ที่อยู่ข้างในนะคะ เข้าไปข้างในตรงโน้นอีก เนี่ยค่ะ พอน้ำมาเยอะๆนะคะ น้ำก็จะเซาะค่ะ กลายเป็นเอ่อ เป็นคลองเป็นห้วย รออีกสักหน่อยหลายปีเดี๋ยวเราจะถมที่ตรงนี้นะคะ หรือบางทีก็จะทำเป็นสระ จะให้ ถนนยาวมาถึงตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะหญ้าเยอะมากเลย เมื่อก่อนนั้นจะมี ผักกั้นจองนะคะ เดี๋ยวลงไปดูผักกั้นจองก่อน จะมีผักกั้นจองเยอะเลยค่ะ โอ้น้ำเยอะค่ะ โอ้น้ำเยอะมาก จะงามมากค่ะ แปลงนี้ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ด้วยนะคะ ได้ข้าวเยอะ น้ำก็เยอะค่ะ นี่นาหว่าน นี้ที่ยังไม่ตัดอะนะคะ รถไถจะยังมาไม่ได้ ปีนี้นะคะ ต้นปีก่อนที่จะทำนาเราทำมาถึงตรงโน้นแล้วค่ะ ถ้ารถมาถึงก็ก็สะดวกนะคะข้างบนนั้นก็จะเป็นเป็นสวนนะคะ ปลูก หญ้าให้วัวค่ะ ตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้ฝนฟ้าครึ้มๆค่ะ ค่ะบรรยากาศนา แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ